วันๆเอาแต่เล่นเกม คุณดูเพื่อนฉันสิฉลองวันเกิดอะแฟนเขาซื้ออะไรให้
แล้วผมไม่ซื้อให้คุณตอนไหน ผมก็ซื้อเค้กให้คุณทุกปีไง
ไม่ซื้อเค้กก็ซื้อดอกไม้ ไม่ซื้อดอกไม้ก็ซื้อเค้ก ไม่รู้จักซื้ออย่างอื่นบ้างเหรอ
แล้วคุณอยากได้อะไรล่ะ
คุณดูแหวนเพชรนี้สิ เพื่อนฉันฉลองวันเกิดอะแฟนเขาซื้อให้ ฉันก็อยากได้บ้างอะ
แล้วเท่าไหร่ล่ะ
วงละ4-5 หมื่นเอง อย่าบอกนะ แค่แหวนเพชรวงละ4-5 หมื่นยังซื้อให้ไม่ได้
พี่ตีครับ
ว่าไงฝ่านั่งก่อนสิมาหาพี่มีเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ละครับ คือว่า พี่ครับ ผมจะขอยืมเงินพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิไม่มีปัญหาว่าแต่ฝ่าจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
พอดีวันเกิดแฟนผมอะครับ ผมอยากซื้อแหวนเพชรเป็นของขวัญให้เขาอะครับ
ซื้อแหวนเพชรเป็นของขวัญให้แฟน ว่าแต่เอาเท่าไหร่อ่ะ
50,000 บาทครับพี่
50,000ได้งั้นอีกสัก2 ชั่วโมงอ่ะค่อยเข้ามาหาพี่นะ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวดึกๆผมเข้ามาเอานะครับ ฮัลโหลคุณ ผมได้เงินมาแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาคุณไปซื้อ
ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะรักฉันที่สุดเรื่องแค่เนี้ยคุณทำให้ฉันได้อยู่แล้ว
คุณไปเลือกรอผมเลยนะ เดี๋ยวผมไปเอาเงินกับพี่ของผมก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคจ้าบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
เอาฝ่ามาเหรอ ว่าแต่เองบอกจะยืมกับพี่เท่าไหร่นะ
50,000 บาทครับพี่
อ่ะในบัตรเนี้ยมีอยู่100,000เผื่อเองพาแฟนไปเที่ยวด้วยรหัสอ่ะวันเกิดแม่เองนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พี่ ผมเพิ่งนึกได้ เดือนนี้โบนัสผมออกพอดี เงินก้อนนี้ผมไม่ยืมดีกว่า
เอาไว้น่าเอาไปซื้อของขวัญให้แม่เองแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับพี่
ฝ่า เองได้เงินโบนัสหรือว่าเองอ่ะจำวันเกิดแม่ไม่ได้กันแน่ เรื่องเนี้ยเองรู้อยู่แก่ใจ พี่ถามเองนะ แม่เองอ่ะเคยเรียกร้องอะไรจากเองไหม
ไม่เคยครับ
ฝ่าพี่จะบอกนะถ้าคนที่เขารักเองจริงๆอ่ะเขาจะไม่มีวันขอสิ่งที่เกินความสามารถของเองและต้องทำให้เองอ่ะลำบากใจเองจำไว้